อ่าพยากรณ์ดวงชะตาเดือนกันยายน สองห้าหกสาม สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนนะครับ ราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีครับ
ครับ โดยทั่วๆไปของชาวราศีมีนนะครับ ได้เป็นอัศวินดาบนะครับ เอ๊ย เป็นมหาดเล็กดาบครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นช่วงที่มีคนสนใจคุณ มีคนต้องการที่จะ เอ่อ มีคนที่ต้องการที่จะ เอ่อ เดินตามรอยคุณนะครับ คุณอาจจะเป็นไอดอลสำหรับคนอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าแปลอีกด้านหนึ่งอาจจะแปลว่าระวังการ เอ่อ ถูกปองร้ายนะครับ แล้วก็ อะ ราศีมีนบางคนก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่หาบุคคลต้นแบบของตัวเองที่จะพัฒนาตัวตนให้เก่งเหมือนเขานะครับ อ่า ครับผม
ครับ
คราวนี้เรามาดูว่าการงานของชาวราศีมีนเป็นไงบ้างในช่วงนี้นะครับ การงานของชาวราศีมีนได้ไพ่สเตนนะครับ ไพ่ผู้หญิงที่เก่งคุมสิงโตได้ เพราะฉะนั้นงานช่วงนี้นะครับเป็นงานที่เรียกว่างานยากงานลำบากงานที่ต้องโชว์ฝีมืออย่างเต็มที่ ไม่มีใครทำได้ครับ ยกเว้นคุณคนเดียว อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการทำงานที่คุณได้ตำแหน่ง คุณได้ชื่อเสียง คุณได้ความสำเร็จ คุณเป็นที่จับตามองของทุกคน โครงการใหญ่นะครับ โครงการที่น่าสนใจจะกลายเป็นของคุณ ในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด เข้าไปจัดการงานด้วยตัวคุณเอง จะให้คนอื่นทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการทุ่มเทกับงานบ้างานมากๆในช่วงนี้นะครับ
ครับ การเงินครับ
ครับผม การเงินนะครับ ได้ไพ่ Lover นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้นะครับ การเงินเนี่ยเข้ามาหลายทาง มีช่องทางเข้ามาเยอะแยะนะครับ รวมถึงลักษณะของคำว่างานประจำ งานเสริม หรือได้มาโดยเสน่หา ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากก็ยังได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่เงินไหลมาเทมา มีความอุดมสมบูรณ์มาก ยิ่งคุณออกไปเจอคนนะครับ ออกไปพบคนมากๆ ไปสร้างสายสัมพันธ์เยอะๆ คุณก็ยิ่งได้เงินมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าอยู่บ้านครับ ใครทำโซเชียลก็ทำโซเชียลให้เต็มที่ ใครออกไปสู่สังคมได้ก็ออกไป แล้วเงินจะไหลมาเทมาแน่นอนนะครับ
ครับ
เรื่องของ
มาความรัก
ความรักนะครับ ความรักของชาวราศีมีนนะครับ ช่วงนี้ได้ไพ่ เอ่อ แปดไม้เท้านะครับ แปดไม้เท้านะครับ มันมีกุญแจอยู่เต็มไปหมด นั่นก็แปลว่าคุณเองเนี่ยมีตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่า เอ่อ จะเป็นคนแบบไหนนะครับ สูงต่ำอ้วนผอมรวย หรือจนหรือ อ่า หุ่นดีอะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับ ให้คุณเลือก เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เรื่องความรักเนี่ย มันอยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใคร นะครับ อ่า ส่วนคนที่แต่งการแต่งงานไปแล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการ อ่า วางแผนว่าจะมีอะไรเพิ่มในครอบครัวนะครับ วางแผนที่มีอะไรเพิ่มเนี่ยคือทรัพย์สินนะครับ เงินทอง บ้านช่องที่อยู่อาศัยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเพิ่มสามีไม่ใช่นะครับ
<chuckles>
เพราะฉะนั้น เอ่อ ช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะของความรักที่ดีมากๆของชาวราศีมีนครับ จึงควรจะตัดสินใจซะให้เรียบร้อย อย่าปล่อยโอกาสให้เนิ่นนานช้าไป เดี๋ยว เอ่อ มันจะพลาดโอกาส เพราะชาวราศีมีนยิ่งแต่งงานยากอยู่ นะครับ
ครับ
อ่ะ คราวนี้ พูดถึงเรื่องของสุขภาพบ้าง
สุขภาพ
นะครับ ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับ ได้ไพ่เด็ก ถือเหรียญ นะครับ ไพ่เด็กถือเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงแหละนะครับ ถ้ามีอะไรมากก็อาจจะเป็นประมาณพวกปวดหลังปวดเอว นะครับ ซึ่งมันมาจากการ ทำงาน ในท่าเดียวซ้ำๆมากกว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ขอทายว่าสุขภาพแข็งแรง นะครับ ถ้ามีอะไรอย่างมากก็ บางคนก็อาจจะแปลว่าการตั้งครรภ์ นะครับ คำแนะนำล่ะนะครับ เอ่อ ไพ่จะแนะนำอะไรชาวราศีมีน นะครับ ไพ่แนะนำชาวราศีมีนเป็นไพ่หกถ้วย นะครับ บอกถึงเรื่องของการดูแลกัน นะครับ การให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการ เข้าใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ การเอาใจใส่ท่าน อาจจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆจากเขานะครับ การกลับไปสู่เรื่องเดิมๆในวัยเด็กนะครับ อย่างเช่นกลับไปเยี่ยมครู การกลับไปเจอเพื่อนเก่า การนำความรู้ทรัพยากร แม้กระทั่งอาชีพในสมัยเด็กๆ สมัยที่อยู่กับพ่อแม่เอามาใช้เอามาทำ นะครับ เอามาปัดฝุ่น เรื่องเหล่านี้นะครับ มันจะส่งผลดีให้กับชีวิตคุณ การรำลึกถึง ความสุขที่เคยอยู่ด้วยกัน นะครับ อาจจะทำให้รื้อฟื้นความสัมพันธ์ และทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะครับ
ครับ